สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิภา จำปาศรี ชั้นม สองทับสี่ เลขที่ สามสิบสาม นิทานเรื่อง ทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์บาได้บาป ยังมีเศรษฐีผู้หนึ่งเลี้ยงแพะไว้ตัวหนึ่ง ต่อมาเศรษฐีผู้นั้นได้ลูกหมาน่ารักมาอีกตัวหนึ่ง เพื่อจะเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน อยู่มาวันหนึ่ง หมากินข้าวไม่อิ่ม หมาจึงพูดกับแพะว่า คืนนี้เราจะไม่เห่า เพราะเรากินข้าวไม่อิ่ม แพะบอกว่าไม่อิ่มวันนี้ ค้อยกินวันพรุ่งนี้อีกก็ได้ หน้าที่ของเจ้าก็ต้องเห่า แต่หมากลับเถียงว่าจะไม่ยอมเห่า ต่างก็เถียงกันอย่างไม่ลดละ จนแพะเห็นว่าไม่สามารถจะเกลี้ยกล่อมหมาได้แน่นอน แล้วจึงรีบพูดขึ้นว่า เอ็งไม่เห่า ข้าจะเห่าเอง พอตกดึกในคืนนั้น ก็มีโจรผู้ร้ายเข้ามาในเขตรั้วบ้าน หวังจะเข้ามาขโมยทรัพย์สิน แพะเห็นเข้าก็ส่งเสียงร้องแบะแบะ ฝ่ายหมานอนดูเฉยไม่ยอมเห่า โจรได้ยินแพะร้องก็ถอยออกไป สักครู่หนึ่ง โจรก็กลับเข้ามาอีก แพะก็ร้องแบะแบะอีกเช่นเดิม โจรก็ถอยอีกไปอีกครั้งหนึ่ง เศรษฐีได้ยินเสียงแพะร้องก็ลงมาดู เมื่อไม่เห็นอะไรผิดสังเกตก็กลับขึ้นบนบ้านไปนอน ขณะที่กำลังจะหลับโจรก็เข้ามาอีก แพะเห็นดังนั้นก็ส่งเสียงร้องขึ้นอีก ฝ่ายเศรษฐีก็ตกใจและตื่นขึ้นมาดูอีก แต่ปรากฏว่าไม่พบอะไรเหมือนครั้งแรก เป็นอย่างเป็นอยู่อย่างนี้หลายครั้ง จนกระทั่งครั้งสุดท้าย ด้วยความโมโหเศรษฐีก็ลงมาเอาไม้ทุบแพะจนตาย ขอบคุณค่ะ